สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by Nuch พร้อมที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายรัก romantic-comedy เรื่อง หอมกรุ่นหัวใจในสายหมอก EP 30 กันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ปาริตาถือโทรศัพท์มือถือเดินกลับไปกลับมาอยู่ในห้องนอนของตนเอง ตั้งใจจะโทรหากาญชนก แต่พอกดเบอร์โทรออกแล้วก็ต้องรีบตัดสายทิ้ง ทำแบบนี้อยู่หลายครั้ง หัวใจของเธอเต้นรัวเร็วจนน่าตกใจ ทำไมใจเราถึงเต้นแรงขนาดนี้นะ ก็แค่กดโทรศัพท์หาเขาเท่านั้นเอง หญิงสาวตัดสินใจกดโทรศัพท์หากาญชนกอีกครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้ไม่ได้กดตัดสายทิ้งเหมือนเช่นทุกครั้ง และทันทีที่อีกฝ่ายรับสาย หัวใจของเธอก็เต้นรัวเร็ว ราวกับว่ามีใครมารัวกลองอยู่ในอก เธอได้ยินเสียงคุ้นเคยของเขาดังมาตามสาย สวัสดีครับลิตา โทรมาแล้วทำไมไม่พูดล่ะครับ แต่หญิงสาวยังคงนิ่งเฉย คุณอย่าเพิ่งวางสายนะ คุณรู้ไหมว่าผมดีใจมากแค่ไหนที่คุณโทรหาผม ที่ฉันโทรหาคุณ เพราะฉันมีเรื่องบางอย่างที่จะถาม คุณจะไปไหน ผมไม่เข้าใจสิ่งที่คุณถาม กาญชนกงุนงง ไม่ต้องมาทำเป็นไก่เลยนะ ก็เมื่อเย็นคุณมาบอกลาไม่ใช่หรอ ฉันอยากรู้ว่าคุณจะลาไปไหน เรื่องนี้เองเหรอครับ กาญชนกยิ้มออกมา เมื่อรู้ว่าเธอกำลังเข้าใจเขาผิด จนเป็นเหตุให้ต้องเป็นฝ่ายโทรศัพท์มาหาเขาก่อน นั่นหมายความว่าเขายังพอมีโอกาสที่จะแก้ตัวกับความผิดพลาดที่ผ่านมาอยู่บ้าง ก็เรื่องนี้น่ะสิ อย่ามาพูดโยกโยตอบคำถามของฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณเคยบอกว่ารักฉัน เพียงแค่นี้ก็ถอดใจแล้วเหรอ ผมไม่ได้ถอดใจ เพียงแต่ถอยไปตั้งหลักอย่างมีสติ ไม่ได้มีความคิดที่จะหนีไปไหน แต่ใจมันทุกข์เหลือเกิน และเพราะอยากทดแทนพระคุณของแม่ ทำให้ผมตัดสินใจที่จะบวช การที่ผมไปที่บ้านคุณวันนี้ ก็เพื่อขอลาบวช และขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณ และกราบเรียนเชิญท่านทั้งสองมาร่วมงานนี้ ผมอยากทำพิธีแบบเรียบง่าย ก็เลยไม่ได้พิมพ์การ์ดแจก ฉันเข้าใจผิดไปเองสินะ หลังจากฟังคำชี้แจงของอีกฝ่าย ทำให้ปาริตาหน้าแดงด้วยความรู้สึกเขินอายที่ตนเองเข้าใจผิด จนต้องรีบโทรหาเขาก่อน โชคดีที่อีกฝ่ายไม่เห็น ใช่ครับ และที่ผมไม่ได้บอกคุณ นั่นเป็นเพราะผมคิดว่าคุณคงไม่สนใจ หมดข้อข้องใจของฉันแล้ว แค่นี้นะ เดี๋ยวก่อนสิครับลิตา ผมมีเรื่องบางอย่างที่จะพูดกับคุณ ที่ผ่านมาผมรู้ตัวว่าผมผิด และขอโทษที่ทำให้คุณโกรธ แต่ผมอยากจะขอโอกาสแก้ตัวสักครั้ง ผมสัญญาว่าจะไม่ทำสิ่งที่ผิดพลาดอย่างที่ผ่านมาอีก คุณให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหมลิตา คุณรู้ตัวด้วยเหรอว่าคุณทำผิด รู้สิครับ และเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนหน้าที่คุณจะรู้ความจริง เฟิร์นให้ผมหาโอกาสบอกความจริงกับคุณด้วยตัวเอง แต่ผมก็ยังหาโอกาสไม่ได้สักที นั่นอาจเป็นเพราะผมกลัว จึงผัดวันไปเรื่อยๆ แต่ผมยืนยันได้นะลิตา ว่าทุกอย่างที่ผมทำลงไปนั้น ผมหวังดีกับคุณ เพียงแต่เลือกใช้วิธีที่ผิดพลาดเท่านั้น ฉันไว้ใจคุณ และคิดมาตลอดว่าคุณเป็นคนดี จนกระทั่งฉันมารู้ว่าคุณกับเฟิร์นร่วมมือกันหลอกลวงฉัน ถึงแม้จะทำไปเพราะความหวังดีกับฉันก็ตาม แต่มันทำให้ฉันผิดหวังและเสียใจอย่างรุนแรง เพราะแม้แต่เพื่อนที่ฉันรักมากที่สุด เขายังกล้าร่วมมือกับคนอื่นมาหลอกลวงฉัน และฉันจะเชื่อใจพวกคุณได้ยังไง จะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่พวกคุณพูด อะไรคือเรื่องจริง แล้วอะไรคือเรื่องโกหก หรือพวกคุณกำลังจะปิดบังอะไรฉันอีกหรือเปล่า ปริตาพูดถึงความรู้สึกของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กาญชนกฟังเป็นครั้งแรก ผมสัญญานะลิตา ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ขอเพียงคุณให้โอกาส และเชื่อใจผมสักครั้ง ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆ คุณยกโทษให้ผมนะครับ นะ กาญชนกทำเสียงออดอ้อนอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำให้ปริตาอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา ไม่คิดว่าผู้ชายที่สุขุมอย่างเขาจะพูดจาออดอ้อนเธอแบบนี้ได้ ได้ค่ะ ฉันจะยอมยกโทษให้คุณสักครั้ง แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ คุณพูดจริงเหรอครับ ผมดีใจมากเลยที่คุณหายโกรธผม ช่วงที่คุณหลบหน้าผม ไม่ยอมพูดหรือรับฟังสิ่งที่ผมหรือเฟิร์นอธิบาย พวกเราเครียดกันมากโดยเฉพาะเฟิร์น ทีเจถึงกับออกปากบ่นว่า หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เขาแทบไม่เห็นรอยยิ้มของเฟิร์นอีกเลย เฟิร์นเป็นยังไงบ้างคะ ผอมลงเยอะ เพราะคิดมากจนเครียด เราเห็นแต่สีหน้าเหงาและเศร้าของเฟิร์น แทนใบหน้าที่เปื้อนยิ้มอยู่เสมอ คุณเองก็ผอมไปนะลิตา แล้วยังปวดหัวอยู่อีกหรือเปล่า ทานยาหรือยังครับ ปริตาขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจว่าเขารู้ได้ยังไง คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันปวดหัว พอสังเกตเห็นสีหน้าของคุณซีดเผือด ผมเลยเป็นห่วง และตัดสินใจโทรไปถามพี่ก้อย หลังจากที่ขับรถออกมาจากบ้านของคุณ พี่ก้อยบอกว่าวันนี้คุณบ่นปวดหัวและขอตัวกลับบ้านก่อน พี่ก้อยเป็นคนคอยรายงานคุณนี่เอง ถึงเขาจะไม่บอก เธอก็พอจะเดาได้ เธอเป็นห่วงคุณ เพราะช่วงที่ผ่านมาที่ร้านขายดี ลูกค้าเยอะมาก งานก็เลยยุ่ง ที่สำคัญ คุณทำงานโดยไม่ดูแลตัวเอง กินอาหารไม่เป็นเวลา จนพี่ก้อยต้องคอยเตือน พี่ก้อยบอกว่าคุณกินน้อยมาก ถึงได้ผอมขนาดนี้ ต่อไปนี้ผมจะดูแลคุณเอง ผมจะจับมือคุณไว้ และจะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณเด็ดขาด ฉันเหนื่อยเพราะไม่มีคุณและเฟิร์นมาคอยช่วย ข้อดีคือฉันสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แต่จะดีกว่าถ้ามีพวกคุณคอยอยู่เคียงข้าง ผมให้สัญญากับคุณ ต่อไปนี้จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ลิตา ผมรู้สึกแปลกใจ อะไรทำให้คุณเปลี่ยนใจให้อภัยผม วันนี้พี่ทีเจมาคุยกับฉันเรื่องนี้ และพูดบางอย่าง คำพูดของพี่ทีเจมันติดอยู่ในหัวใจและทำให้ฉันคิดได้ ก่อนหน้านี้คุณน้ากินฮลีก็มาที่ร้านเพื่อพูดคุยกับฉันด้วยเรื่องเดียวกัน ทีเจนี่เองที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจ เขาบอกอะไรกับคุณ ความลับ กาญชนกหัวเราะก่อนที่จะถาม เขาบอกคุณหรือเปล่าว่าผมรักคุณ ทำไมพี่ทีเจจะต้องบอกฉันคะ คุณต่างหากที่จะต้องเป็นคนพูดประโยคนี้กับฉัน กาญชนกจึงสารภาพกับปริตาอีกครั้ง ผมรักคุณ รักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ใครจะคิดว่าเวลาที่เขาจะสารภาพรักกับเธอนั้น เขาจะทำแบบจู่โจมโดยไม่ให้เวลาเธอได้ตั้งตัว กาญชนกบอกให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อเธออย่างไม่ปิดบัง ช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาไม่มีความกล้าที่จะพูดคำว่ารักออกมาให้เธอได้รับรู้ แต่วันนี้เขามีโอกาสได้พูด กาญชนกจึงบอกเธอตามความรู้สึกของเขา แทนที่จะเก็บงำไว้ในใจคนเดียวอย่างที่ผ่านมา ผมไม่เคยหยุดรักคุณ แม้แต่นาทีเดียว แม้กระทั่งในฝัน ผมก็ยังไม่หยุดรักคุณ ลิตา บอกผมสิว่าแค่นี้ เพียงพอไหมที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผมตลอดไป ปริตาได้แต่อึกอักพูดอะไรไม่ออก ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคนขี้อายอย่างเขา จะบอกรักเธอได้หวานขนาดนี้ เมื่อเธอได้ฟังแล้ว ถึงกับมีอาการเขินอาย ใบหน้าเธอแดงระเรื่อตลอดจนถึงใบหู และด้วยความเขินอายทำให้ปริตาต้องเปลี่ยนเรื่องพูด หันไปถามเขาเกี่ยวกับงานบวชของเขาแทน คุณจะบวชวันไหนคะ แล้วบวชกี่วัน กาญชนกบอกถึงกำหนดการอย่างละเอียดให้หญิงสาวฟัง อีกทั้งยังชักชวนให้เธอไปร่วมงานในวันนั้น ปริตารับปากเขาว่าจะไปร่วมงานในวันนั้นพร้อมกับบิดามารดาของเธอ ลิตา พรุ่งนี้ผมไปหาคุณได้ไหม พรุ่งนี้ฉันจะแวะไปทำธุระค่ะ กะว่าจะไม่เข้าร้าน คุณมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ ผมอยากอยู่ใกล้คุณ คุณจะไปทำธุระที่ไหนครับ ให้ผมขับรถไปส่งนะ คำตอบของเขาทำให้ปริตาอดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ แล้วคุณไม่ต้องทำงานเหรอคะ ที่ผ่านมาผมทำงานอย่างหนัก จะอู้บ้างก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่พรุ่งนี้คุณจะไปทำธุระที่ไหนครับ ฉันจะไปหาเฟิร์นที่บ้านค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเฟิร์นจะอยู่บ้านหรือเปล่า ดูเหมือนพรุ่งนี้จะเป็นวัน day off ของเฟิร์นนะครับ ทีเจโทรมาชวนผมให้ไปเจอกันที่บ้านของเฟิร์นอยู่เหมือนกัน ถ้างั้นผมขับรถไปรับคุณที่บ้าน และเราไปที่บ้านของเฟิร์นพร้อมกันดีไหมครับ แต่ฉันอยากคุยกับเฟิร์นเป็นการส่วนตัว ผมแค่ขับรถไปส่งคุณและจะแวะไปทำธุระที่วัด ตอนเย็นผมจะตามไปสมทบกับพวกคุณอีกที ตกลงตามนี้นะครับ ตามใจคุณสิคะ ผมจะไปรับคุณที่บ้านประมาณ9 โมง เจอกันพรุ่งนี้ครับ ค่ะ จากนั้นต่างฝ่ายต่างก็วางสายไป ปาริตานึกถึงคำพูดของกาญชนกที่บอกรักเธอ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพูดจาหวานหูแบบนี้ก็เป็น ในค่ำคืนนั้นหญิงสาวนอนหลับสนิทไปพร้อมกับรอยยิ้มอย่างเป็นสุข เช้าวันต่อมา กาญชนกขับรถมารับปาริตาตรงตามเวลาที่บอกไว้ ซึ่งหญิงสาวเองก็แต่งตัวรอเขาอยู่แล้ว เขายิ้มให้เธอพร้อมกับเดินมาเปิดประตูรถให้เธอ และเดินกลับไปขึ้นรถด้านคนขับ ก่อนที่กาญชนกจะขับรถออกจากบ้าน เขาขับรถตรงไปที่บ้านของทิชากร แต่เขาเพียงแค่จอดรถส่งเธอเท่านั้น ช่วงจังหวะที่ปาริตาเดินลงจากรถไปนั้น เขาก็เรียกเธอไว้ก่อน เธอหันไปตามเสียงเรียก และเขาก็เอื้อมมือไปจับมือบอบบางของเธอ ขึ้นมาจรดริมฝีปากอย่างอ่อนโยน ก่อนจะสบตาและยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเช่นทุกครั้ง ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้อยู่เคียงข้างคุณอีกครั้ง เมื่อคุณได้รับโอกาสนั้นแล้ว ก็อย่าลืมรักษามันไว้ให้ดีที่สุดนะคะ เจอกันเย็นนี้ค่ะ ปาริตายิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนหวานเช่นกัน กาญชนกพยักหน้า และโบกมือให้เธอ เขารอจนเธอเดินเข้าไปในบ้านจึงขับรถไปทำธุระต่อ ขณะนั้นเองที่ชากรกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่นเพียงลำพัง เด็กในบ้านเดินเข้าไปแจ้งให้ทราบว่ามีแขกมาขอพบเธอ เธอจึงหันไปถาม รู้ไหมว่าเป็นใคร แต่คนที่ตอบคำถามนั้นกลับเป็นแขกผู้มาเยือน ซึ่งเดินตามเด็กรับใช้เข้ามาในห้องนั่งเล่นนั้นด้วย ลิตาไม่ได้มารบกวนเวลาของเฟิร์นใช่ไหม เมื่ออีกฝ่ายหันไปเห็นว่าคนที่มาขอพบเธอนั้นเป็นใคร ก็ให้ตกตะลึงลุกขึ้นยืน และปล่อยหนังสือหลุดจากมือ พร้อมกับเรียกชื่อผู้มาเยือน ลิตา ก็ลิตาน่ะสิ ทำไมเฟิร์นจะต้องตกใจมากขนาดนั้นด้วย เฟิร์นทำหน้ายังกับเห็นผีอย่างนั้นแหละ จะไม่ชวนให้ลิตานั่งหน่อยเหรอ หรือว่าที่นี่ไม่ต้อนรับลิตา ต้อนรับสิ ที่นี่ต้อนรับลิตาเสมอ นั่งก่อนสิจ๊ะ ปาริตาเดินไปนั่งตามคำชวนของเจ้าของบ้าน ทิชากรหันไปสั่งเด็ก ให้ไปหาน้ำส้มคั้นพร้อมกับอาหารว่างเข้ามาเสิร์ฟ จากนั้นก็นั่งลงที่เดิม ลิตามีธุระอะไรกับเฟิร์นหรือเปล่า เพิ่งจะรู้นะว่าต้องมีธุระเท่านั้น ลิตาถึงจะมาหาเฟิร์นที่นี่ได้ เฟิร์นไม่ได้หมายความแบบนั้น เพียงแต่ว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง ลิตาก็โกรธถึงขนาดตัดความเป็นเพื่อนกับเฟิร์น ทิชากรพูดละล่ำละลัก ด้วยกลัวว่าเพื่อนจะโกรธไปกันใหญ่ แล้วก็ไม่ยอมยกโทษให้ง่ายๆ ลิตาเคยพูดแบบนั้นเหรอ ทำไมลิตาจำไม่ได้ ว่าแต่เฟิร์นผอมไปนะ ปาริตาพูดหลังจากมองสำรวจเพื่อนสาวอย่างถี่ถ้วน ลิตาก็ผอมไปเหมือนกัน ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ลิตาทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ทานอาหารไม่ตรงเวลา เพราะไม่มีเฟิร์นคอยเตือนเหมือนเคย น้ำหนักก็เลยลด แล้วเฟิร์นล่ะ น้ำหนักลดเพราะอะไร หรือว่าพี่ทีเจดูแลไม่ดี เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ทีเจ ลิตาไม่รู้จริงเหรอว่าที่เฟิร์นเป็นแบบนี้เพราะอะไร ทิชากรมองเพื่อนรักด้วยสายตาตัดพ้อ และหันหน้าไปอีกด้านเพื่อซ่อนน้ำตา เพราะลิตาใช่ไหม เป็นความผิดของลิตาใช่หรือเปล่า หญิงสาวเจ้าของบ้านรีบหันกลับมาส่ายหน้า มันไม่ใช่ความผิดของลิตา เฟิร์นต่างหากที่เป็นฝ่ายผิด ขอโทษนะ ลิตายกโทษให้เฟิร์นสักครั้งได้ไหม เธอพูดทั้งน้ำตา ปาริตาปาดน้ำตาบนใบหน้าให้เพื่อน ร้องไห้ทำไม ลิตายังไม่ได้ว่าอะไรเฟิร์นสักคำเลยนะ หยุดร้องไห้ได้แล้ว และที่ลิตามาในวันนี้ ก็จะมาตามเฟิร์นกลับไปช่วยงานที่ร้าน เฟิร์นอู้งานมานานเกินไปแล้วนะ ปล่อยให้ลิตาทำงานคนเดียวมันเหนื่อยรู้ไหม คราวนี้ถึงทีเฟิร์นต้องทำงานหนักบ้างแล้ว ลิตาพูดว่าอะไรนะ ช่วยพูดอีกทีได้ไหม ทิชากรเอ่ยถามเพื่อให้แน่ใจในสิ่งที่ตนเองได้ยิน ปาริตาหัวเราะก่อนที่จะยืนยันคำพูดของตัวเองอีกครั้ง ลิตาบอกเฟิร์นว่าทำงานคนเดียวมันเหนื่อยมาก และอยากให้เฟิร์นกลับไปช่วยงานที่ร้าน คราวนี้ทิชากรยิ้มทั้งน้ำตา พร้อมทั้งจับมือของเพื่อนไว้ทั้งสองข้าง อีกทั้งยังถามด้วยน้ำเสียงดีใจ พูดจริงใช่ไหม ลิตาไม่ได้ล้อเฟิร์นเล่นนะ ลิตาหมายความแบบนั้นจริงๆ เฟิร์นเลิกอู้งานได้แล้ว กลับไปคราวนี้ ลิตาจะใช้งานเฟิร์นที่หนักเลย ยินดีเสมอ ที่ผ่านมาลิตาคงจะเหนื่อยมาก เพราะมีลูกค้าไปกินอาหารที่ร้านของลิตาเยอะมากเลยนะ เฟิร์นรู้ได้ยังไง หรือว่าแอบขับรถไปที่ร้านของลิตา อีกฝ่ายพยักหน้าแทนคำตอบ แล้วทำไมถึงไม่เข้าไปข้างใน เฟิร์นไม่อยากให้ลิตารู้สึกอึดอัดที่เห็นหน้าเฟิร์น ก็เลยแค่จอดรถซุ่มดูอยู่ข้างนอก ทิชากรพูดเบาๆ ทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว พี่ทีเจรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ก็สักพักใหญ่แล้วล่ะ เวลาที่เฟิร์นมีเวลาว่าง ก็มักจะขับรถไปที่ร้านของลิตา และจอดรถอยู่แถวนั้นเป็นหลายชั่วโมง ก่อนจะขับรถกลับ มันคงจะเป็นเพราะความเคยชิน พี่ทีเจไม่เคยรู้เรื่องนี้ เพราะเฟิร์นไม่อยากให้พี่ทีเจไม่สบายใจ ลำพังแค่ทำงานและสละเวลามาดูแลเฟิร์น พี่ทีเจก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ถ้ารู้ว่าเฟิร์นขับรถไปแอบดูที่ร้านของลิตาบ่อยๆแล้วก็ พี่ทีเจจะต้องอาสาเป็นคนขับรถให้เฟิร์นแน่เลย เฟิร์นห่วงพี่ชายของลิตาด้วยเหรอ หญิงสาวพยักหน้าและยิ้มเขินอาย น้อยครั้งนักที่จะเห็นอาการแบบนี้ของทิชากร ลิตาไม่โกรธเฟิร์นแล้วใช่ไหม ใช่ พี่ทีเจพูดเตือนสติลิตาทำให้ลิตาคิดได้ และตัดสินใจที่จะยกโทษให้เฟิร์นกับเขาสักครั้ง ที่สำคัญไปกว่านั้น ลิตาคิดว่าไม่ควรให้เรื่องนี้มาทำลายความสัมพันธ์อันยาวนานของเราสองคน ทั้งคู่ยิ้มให้กันและกัน แล้วสายตาของปาริตาแลเห็นหนังสือหลายเล่มที่วางอยู่บนโต๊ะ เธอหยิบขึ้นมาหนึ่งเล่ม หนังสือเกี่ยวกับเมนูอาหาร เฟิร์นคงไม่คิดจะเปิดร้านอาหารแข่งกับลิตาหรอกนะ เฟิร์นไม่มีความคิดนั้นอยู่ในหัวเลย น้ำเสียงของทิชากรสดชื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่รู้ว่าปาริตาหายโกรธเธอและยังให้อภัยเธออีกด้วย แล้วทำไมถึงหันมาสนใจหนังสือประเภทนี้ล่ะ ทิชากรถอนหายใจก่อนที่จะเฉลยคำตอบ ก็พ่อกับแม่ของเฟิร์นนะสิ ขยันบ่นให้เฟิร์นได้ยินบ่อยครั้งว่าพี่ทีเจโชคร้ายที่จะได้เฟิร์นไปเป็นคู่ชีวิต เพราะเฟิร์นทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ทำอาหารก็ไม่ได้เรื่อง งานบ้านการเรือนก็ไม่เคยสนใจ คงจะไม่มีผู้ชายคนไหนโชคร้ายไปกว่าพี่ทีเจอีกแล้ว ปาริตาหัวเราะทันทีที่ฟังจบอาภูกับอาทิพูดอย่างนั้นจริงเหรอเฟิร์น ก็ใช่น่ะสิลิตา พูดให้เฟิร์นได้ยินทุกวัน ไม่เพียงแค่นั้นนะ ช่วงนี้พ่อกับแม่ขยันบ่นว่าอยากอุ้มหลาน ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้อุ้มหลานกับเขาสักที อะไรทำนองนี้แหละ เฟิร์นก็เลยกลุ้มใจ ปาริตาเอ่ยอย่างรู้ใจ ก็ไม่เชิงกลุ้มใจหรอกลิตา แต่พอฟังบ่อยเข้า และมีเวลามานั่งคิด มันก็จริงอย่างที่พ่อกับแม่พูด เฟิร์นไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง นับว่าเป็นโชคร้ายของพี่ทีเจ ช่วยไม่ได้ อยากมารักเฟิร์นทำไมล่ะ เฟิร์นก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เปลี่ยนไม่ได้หรอกลิตา ถือเป็นความโชคร้ายของพี่ชายลิตาไปก็แล้วกัน สำหรับพี่ทีเจ คงต้องถือเป็นความโชคดี ที่เฟิร์นยอมรับรักเขาต่างหากล่ะ นั่นสินะ ทุกวันนี้พี่ทีเจเฝ้าถามเฟิร์นอยู่ตลอด ว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนยอมแต่งงานกับเขาสักที ทิชากรเล่าให้เพื่อนรักฟังด้วยรอยยิ้มที่สดใส ก่อนจะเปลี่ยนมาถามปริตาเกี่ยวกับเรื่องของกาญชนก จริงสิ ลิตารู้แล้วใช่ไหมที่กาญจะบวช แล้วจะไปร่วมงานบวชของเขาหรือเปล่า ลิตารับปากการไปแล้วว่าจะไปงานนี้พร้อมพ่อกับแม่ ดีจัง จะเป็นไรหรือเปล่า ถ้าเฟิร์นจะถามลิตาว่าลิตาปรับความเข้าใจกับการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราคุยกันทางโทรศัพท์ ทิชากรทำตาโตใส่ปริตา พร้อมกับพูดตัดพ้อ ลิตายอมรับโทรศัพท์ของเขา แต่ไม่ยอมรับสายของเฟิร์นงั้นเหรอ ถึงลิตาจะไม่รับสายเฟิร์น แต่ลิตาก็อ่านทุกข้อความที่เฟิร์นส่งไปให้นะ ข้อความที่เฟิร์นส่งให้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราสองคนยังคงเป็นเพื่อนกันเสมอ มีอยู่วันหนึ่งเฟิร์นส่งข้อความให้ลิตาช้า รู้หรือเปล่าว่าลิตารอข้อความของเฟิร์น ลิตานึกว่าเฟิร์นจะลืมส่งแล้วซะอีก วันนั้นเฟิร์นไม่ได้ลืมที่จะส่งข้อความให้ลิตานะ เพียงแต่ว่ามันยุ่งมากจริงๆ พอมีเวลาพักก็รีบส่งข้อความให้ลิตาก่อนเลย หญิงสาวชี้แจงให้เพื่อนรักฟัง พร้อมรอยยิ้มที่สดใส อีกทั้งยังถามถึงข้อข้องใจบางอย่างเกี่ยวกับกาญชนก การเขาโทรหาลิตาทำไม คงจะบอกเรื่องงานบวชของเขาใช่ไหม ลิตาต่างหากที่เป็นฝ่ายโทรไปหาเขาก่อน แต่เฟิร์นอย่าเพิ่งเข้าใจลิตาผิดนะ ที่ลิตาโทรไปเพราะลิตาอยากจะถามอะไรเขาบางอย่าง แล้วได้รับคำตอบที่ต้องการไหม การเขามีความกล้าพอที่จะเอ่ยปากบอกรักลิตาหรือยัง ปาริตาหน้าเป็นสีชมพูละเลื่อทันทีที่ฟังเพื่อนพูดจบ หมายความว่าเขาบอกรักลิตาแล้วใช่ไหม อีกฝ่ายถามย้ำเพื่อให้ได้รับคำตอบที่ต้องการ ปาริตาพยักหน้าแทนคำตอบ สุดท้ายเขาก็กล้าที่จะเอ่ยบอกรักลิตาสักที ตอนนี้ลิตากับเขาปรับความเข้าใจกันได้แล้วสินะ เรายังไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก เพียงแต่ลิตาบอกเขาว่าลิตาจะยกโทษให้เขาสักครั้ง และให้โอกาสเขาแก้ตัวกับความผิดพลาดที่ผ่านมา ดีจังเลย สุดท้ายก็เข้าใจกันสักที ไม่เสียแรงที่เฟิร์นกับพี่ทีเจคอยลุ้นอยู่ข้างสนาม สองสาวนั่งคุยกันอย่างมีความสุข บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ช่วงเวลาแห่งความสุขย้อนกลับมาอีกครั้ง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ EP นี้ และกลับมาพบกับความสุขและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ